สวัสดีค่ะ พบกับโบสาวบ้านสวนนะคะ ในพรรณไม้สไตล์ b bow ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะโบจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับไม้ ต้นที่อยู่ข้างหลังโบนี้แหละค่ะ สำหรับหลายๆคนที่ปลูกติดบ้านไว้นะคะ ก็อาจจะยังไม่ทราบชื่อนะคะ ว่าต้นไม้ต้นนี้ชื่ออะไรนะคะ ต้นนี้ก็มีชื่อว่าต้นส้มเช้านะคะ แต่ถ้ามองแล้วชื่อกับต้นไม่น่าจะไปกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่มาที่ไปกันค่ะว่าทำไมถึงชื่อต้นส้มเช้าแล้วก็มีประโยชน์อย่างไรค่ะ
ต้นส้มเช้าไม้ในวงยูฟอร์เบียโนริไอฟอเรียนะคะ ส้มเช้าจะเป็นไม้พุ่มขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ สามารถมีอายุอยู่ได้หลายปีเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งต้นส้มเช้าเองก็สามารถสูงได้ถึง ห้า เมตรเลยทีเดียวนะคะ มาดูลักษณะลำต้นของต้นส้มเช้ากันค่ะ ต้นส้มเช้าจะมีเปลือกลำต้นสีเขียวอ่อน เมื่อแก่ก็จะมีสีขาวประปรายแบบนี้นะคะ นี่ก็ปลูกไว้หลายปีแล้วค่ะ เขาจะมีการแตกแขนงกิ่งบริเวณโคนต้น ลำต้นจะเป็นทรงกระบอก มีสีเขียวอ่อน มีสันเวียนเป็นเกลียวห้าสัน แล้วจะมีหนามเล็กๆอยู่บริเวณโคนต้น ซึ่งลักษณะหนามก็จะเป็นสองแง่งแบบนี้นะคะ สองแง่งสองแฉก หนามจะมีสีดำนะคะ เวียนเป็นสันรอบๆลำต้นขึ้นไปค่ะ ใบของต้นส้มเช้าก็จะเป็นรูปไข่กลับแกมรูปช้อน ออกเวียนบริเวณยอด จากกิ่งที่แตกแขนงออกมาจากลำต้นนะคะ ความกว้างของใบก็อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า เซนค่ะ ส่วนความยาวก็อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง เซน ลักษณะปลายใบ จะมีลักษณะค่อนข้างกลม โคนใบจะเป็นรูปลิ่ม แผ่นใบจะมีสีเขียวอ่อน ลักษณะแผ่นใบอวบน้ำเปราะง่ายนะคะ ส่วนข้างในก็จะมีน้ำยางสีขาวๆค่ะ
ต้นส้มเช้าจะมีลักษณะรสชาติเปรี้ยวนะคะ และที่สำคัญนะคะ เขาจะมีรสชาติเปรี้ยวจัดในช่วงเช้าค่ะ พอตกสายๆก็จะมีรสชาติที่เปรี้ยวน้อยลง นี่ก็เป็นที่มาของชื่อต้นส้มเช้านี่เองค่ะ เราจะนิยมปลูกต้นส้มเช้าไว้บริเวณบ้านนะคะ เช่นเราจะปลูกเป็นรั้วหรือเป็นกำแพงค่ะ เพราะลักษณะที่ต้นมีหนามนี่แหละค่ะ ก็สามารถที่จะใช้เป็นกำแพงหรือเป็นรั้วได้ค่ะ แต่ก็ไม่ควรปลูกในบริเวณที่เราใช้เป็นทางเดินหรือทางสัญจรนะคะ เพราะเราอาจจะได้รับอันตรายจากหนามของเขาได้นะคะ สำหรับใบอ่อนนะคะ เราสามารถนำไปเป็นผักเคียงกินกับน้ำพริกได้นะคะ รสชาติก็จะเปรี้ยวๆเหมือนเรากินสับปะรดกับขนมจีนยังไงอย่างนั้นเลยค่ะสำหรับสรรพคุณทางยาของต้นส้มเช้านะคะ เราก็จะนิยมนำใบนี่แหละค่ะ ไปตำแล้วพอกฝีนะคะ ก็จะใช้แก้ฝีได้ดีนะคะ สรรพคุณของยางก็คือแก้จุกเสียดขับพยาธิช่วยย่อยอาหาร แล้วก็ใช้เป็นยาระบายอ่อนๆได้นะคะ สำหรับการขยายพันธุ์ค่ะ เราจะนิยมตัดกิ่งไปปักชำนะคะ เพราะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดค่ะ หรือจะใช้ใบก็ได้นะคะนำไปปักชำ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือการเพาะเมล็ดนั่นเองค่ะ ต้นส้มเช้าสามารถปลูกในดินได้ทุกชนิดนะคะ แล้วก็ต้องการน้ำปานกลางค่ะ ส่วนแสงแดดก็สามารถรับได้เต็มวันค่ะ เหมือนกับต้นนี้นะคะโบก็ปลูกไว้หลังบ้านค่ะ จะโดนแดดตลอดเวลาเลยค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับพรรณไม้สไตล์บีโบด้วยนะคะ